เห็นคนมาบ่กินหญ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง บ่ได้พ้อกันโดนคัก ห่างหายไปโดน บ่มีเวลาจักยากอิหยัง มื้อนี้สิพามาเบิ่งควายสายพัฒนา เดี๋ยวนี้ราคาควายราคางัวกำลังลง ผู้ใดมีเงินก็ซื้อเก็บไว้ว่าซั้นเพิ่นว่า ควายทั้งหมดมีหกตัว แม่นี่สมทับโตหว่าง 2 เดือนกว่าที่แล้ว ติดแล้วล่ะ ติดแล้วพี่น้อง มีแต่ตัวอ้วนๆ ขนาดหญ้าบ่ค่อยมีเดะนี่ยังเล็ม กินหญ้าดีคัก เลี้ยงลูก เลี้ยงเอาลูกมัน เอาลูกมันเป็นกำไร แม่มันก็ซื้อมาแพง ที่จริงงัวนี่ งัวควายนี่มันบ่ได้ขึ้นได้ลงเดะพี่น้อง ราคามันปกติเดะ ตั้งแต่เลี้ยงมานี่ มันมาขึ้นช่วงหว่างหนึ่งหั้น มันขึ้นโพด มันก็เลยแบบ คือจั่งราคามันลง อันนี้เพิ่นก็สิขายอยู่เด้อจ้ะ ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมา มันหลายแม่เพิ่นว่า ย่างมาละ เบิ่งแม่นี่ แม่นี่อ้วนคัก แต่ว่ามันเป็นควายพันธุ์ ควายเตี้ย แต่ว่าหัดอ่างใหญ่ ควายเตี้ยแต่ว่าควายอ่างใหญ่ ท้องใกล้สิออกแล้ว รออีก 2 เดือนก็ออก เดี๋ยวมันออกแล้วสิมา พามาเบิ่งมันออกลูก เตี้ย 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 เข้าคอกบ่ ค่ำแล้วเด้ เข้าคอกแล้ว เข้าคอกแล้ว แล้ว เข้าคอกแล้ว ตื่นคนเด้บัด บ่อยากกินหญ้าเด้บัด ขายไปแล้วตัวหนึ่งฝูงนี่พี่น้อง ขายตัวเถิกไปตัวหนึ่ง ไปอะ <coughs> ไปแล้ว ไปเข้าคอกกันแล้ว เข้าคอก ไปเข้าคอก เข้าคอก ไป เข้าคอกแล้ว <coughs> ไปเข้าคอก เข้าคอก ไปเลย ไปเลย <coughs> ไป พาลูกเข้าคอกมา ไป ไป เข้าคอกเลย ไป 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 คอก เข้าคอก คอกเลย ไป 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 ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว เร็ว อันนี้ปีกว่านี่ ไม่ถึกหน่อยปีกว่า บรรยากาศคือฝนสิตกนี่ล่ะจ้า นี่ได้ฝุ่นไปนำ มาเช่าที่เพิ่นเลี้ยงเด้นี่ เช่าบ่แพงบ้านเฮา เอาหัว เอาถุงยางมามัดหลอกมัน เช่าที่เพิ่นเลี้ยง ยามแล้งนี่ก็เช่า 500 ก็เลี้ยงไปฮอดจนฮอดยามลงนาพู้นล่ะจ้ะ อันนี้ลูกชายเพชรลำโขง ย่างไปนั่น เดี๋ยวนี้นายฮ้อยนำบ้านนี่กำลังเยียะ กำลังสิแล่นเด้พี่น้อง กำลังออกย่างหางัว กำลังได้ขาย เมื่อวานก็เห็นเขาเจ้ามาหาซื้องัวอยู่ แต่ว่าควายนี่หัดจะขายยาก โฟกัสอย่ามาเด้ มันสิตำเด้ <laughs> แม่บ่เอาค้อนแล้วมันบ่ตำแม่หรอก มันย้านแม่ ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้อง เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮา <laughs> เลี้ยงไปเรื่อยๆ บ่มีคนมาซื้อก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ มันสิมีจังหวะของมันดอก เข้าคอกแล้ว จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปส่ำนี้ซะก่อน ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะพามาเบิ่งตอนมันออกลูกเนาะจ้ะ อีกจักเดือนกว่าๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า